สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในงานคริสต์มาสของคริสตจักรศรีราชา นี่นะคะ คือซุ้มถ่ายรูปของเราค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จุดลงทะเบียนค่ะ เราอยู่ที่ซุ้มสอยดาวของโบสถ์คริสตจักรศรีราชาค่ะ ตอนนี้นะคะกี้ก็อยู่ที่มานาค่ะ เราจะมาเอาอาหารกันค่ะนี่
เอาละครับ ตอนนี้ขึ้นไปกันด้านบนกันแล้วครับ ไปดูบรรยากาศด้านบนกันเลย
ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัย เชิญมา เชิญมาไว้ สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มาเฝ้าพระกุมาร ราชาแห่งทูตปรีเปรม เชิญสาธุการพระเยซู เชิญสาธุการพระเยซู เชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุ
เพื่อนที่ดีคือพระเยซู ทรงห่วงใยเธอและฉันทุกวัน
คิดว่าภาพนี้จะออกอะไรนะคะ สัตว์ซื่อนะคะ สัตว์ซื่ออ่ะขอเฉลยหน่อยค่ะ อ่า
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เฮ้ยนั่นไงพระเยซู พระเยซูได้ทำการอัศจรรย์รักษาโรคได้ พาเพื่อนเราไปหาพระเยซูกันเถอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พวกเขารีบแบกเพื่อนที่เป็นง่อยไว้บนแคร่
เฮ้ยเพื่อนทำยังไงดีอะ มีใครคิดออกแล้วบ้างไหม
อ๋อ คิดออกแล้ว เราพาเราเจาะหลังคาแล้วพาเพื่อนคนง่อยเข้าไปเถอะ ไป
ไปเลยไปเลยเร็ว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 ทำใจดีๆไว้นะ เย้ เจอพระเยซูแล้วไปเร็วไปเร็ว พระเยซูเจ้าข้า เพื่อนของข้าเป็นง่อย ท่านโปรดรักษาเพื่อนของข้าด้วย
ลูกเอ๋ย เพราะเจ้ามีความเชื่อ บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว จงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้ากลับบ้านเสีย
ทำให้คนบริเวณนั้นต่างประหลาดใจ ทั้งเพื่อนและคนง่อยเองก็ยินดี แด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 เราไปฉลองกัน แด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 เพื่อนเราหายได้ทัน แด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 พระเยซูทั้งนั้น แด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 ขอขอบคุณพระองค์
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระ ราชา ประสูติ
แต่คนมั่งมีมีสหายมากมาย วันนี้ข้าพเจ้ามีข่าวดีมาบอกค่ะ ถ้าเรามีพระเยซูคริสต์ในหัวใจ มีพระองค์อยู่ในชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าบอกเราจะมีทั้งสิ้น แปลว่าเราจะไม่ขาดสิ่งดีอันใดเลย งั้นวันนี้การที่เราจะเป็นคนมั่งคั่งได้นั้นก็ไม่ได้ห่างจากชีวิตของเรา แต่ความมั่งคั่งนี้หลายครั้งถูกตีความเป็นเพียงแค่เงินทองและทรัพย์สิน แต่จริงๆแล้วความอุดมสมบูรณ์จริงๆไม่ได้เพียงแค่เงินทองและทรัพย์สิน เป็นทั้งท่าทีอุปนิสัยและหลายสิ่งหลายอย่าง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าดีค่ะ และทรงเป็นเพื่อนแท้
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระราชาประสูติ คือพระเยซูเสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขแปรเป มีแก่ชาวโลกพ้นทุกข์พ้นโศกเบิกบาน พฤกษาไรนาภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดีประสานประสานสำเนียงยินดี
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของคริสตจักรศรีราชานะคะ และขอให้ทุกคนรู้ไว้นะคะว่าพระเยซูคือเพื่อนที่ดีของทุกคนค่ะ